สวัสดีครับผมอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ ตอนนี้ชื่ออะไรนะมิสเตอร์
ดิก
ดิสโอเคเบนเยียม ประเทศเบลเยียมจะมาโชว์มายากลนะครับ ดูดีๆครับ รับว้าว อ๋อไอ้มายากลอะไรวะ บอลทวีคูณเหรออ๋อ ว้าว <laughs> ว้าว รับว้าว รับโอเคโอ้ thank you thank you รับโอ้ big เอาแล้วว่ายังไม่จบเฮ้ยเอา รับ นี่จากเบลเยียมเลยนะครับจากเบลเยียม รับมา รับ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ โอ้โห สุดยอด อุ๊บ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 มา รับ โอ้โห รับรับ เอา โอ้ว้าวว้าวว้าวรับ
มีบอลกี่ลูก
มีบอลกี่ลูกแล้วมีกี่ลูกบอกเนี่ย
เดียวลูกเดียว
ลูกเดียววัน ว้าว <laughs> โอเค thank you thank you.